ประเดี๋ยวผมสอนให้เองครับ
คุณที
พี่ที
พี่ที มาได้อย่างไรครับ
พี่นำอาหารเช้ามาฝาก ได้ยินแม่แจ่มจะเตรียมของถวายพระวุ่นวายพี่เลยอาสานำมาให้ พี่เองก็อยากทำบุญด้วยเช่นกัน เวลารอตักบาตรพระ ให้ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ เรื่องทุกข์ใจใดๆให้วางพักไว้ อย่าเพิ่งนำมาคิดเวลานี้
ครับ
พระมาโน่นละ อธิษฐานก่อนเร็ว ว่าตามพี่นะ ข้าวขาวเหมือนดอกบัว
ข้าวขาวเหมือนดอกบัว
ยกขึ้นทูลหัว
ยกขึ้นทูลหัว
ตั้งจิตจำนง
ตั้งจิตจำนง
พี่มีขนมชาววังอยากให้น้องรติได้กิน แต่พี่คิดว่าถ้าให้น้องทำกินเองน่าจะดีกว่า
อะไรเหรอครับ
ส้มฉุน ชื่ออาจจะฟังแปลกแต่พี่เชื่อว่าถ้าน้องได้กิน น้องจะมีความสุขจนลืมทุกอย่างไปเลย
จริงเหรอครับจริงขอรับ
จริงขอรับ
เอาน้ำลอยดอกมะลิมาเคี่ยวกับน้ำตาลใส่ใบเตยและน้ำส้มซ่าลงไปเพิ่มความหอมเคี่ยวจะเป็นน้ำลอยแก้ว พักไว้ให้เดือด เรียงผลไม้ตามใจชอบ ใส่น้ำลอยแก้ว เสร็จแล้วก็แช่ทิ้งไว้ข้ามคืน
พี่ที
อ่ะ
ร้อนเจ้าค่ะ
เป็นยังไงบ้างขอรับ
อืม อร่อยเหลือเกิน กินแล้วสดชื่นจิตใจเบิกบาน ถ้าจิตของน้องตอนนี้เป็นคนก็คงเต้นระรัวไม่หยุดเลยขอรับ
เต้นอย่างไรหรือขอรับ
<coughs>
แจ่มกุยไหม ไหนพวกเองลองชิมสิ ดูซิว่ามันจะเต้นอารัวเหมือนนายของพวกเองไหม
ได้เลยเจ้าค่ะ
จะดีเหรอขอรับ กุย
งั้นพิธีก็ต้องชิมด้วยเลย
หึ